ความฮอตเข้าตาพระเอกดังปังมากยอดไอจีทะลุไกล สิบหก ล้าน ปังอย่างต่อเนื่องสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่นอกจากชื่อจะปังไกลโกอินเตอร์ จนล่าสุดเดินทางไปเปิดคอนเสิร์ตถึงประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับเพื่อนๆนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้ว ยอดผู้ติดตามส่วนตัวของหนุ่มไบรท์ก็ฮอตมาก โดยมียอดผู้ติดตามทะลุ สิบหก ล้าน follower เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาเหล่าแฟนคลับตื่นมาอวยพรอวยชัยกันตั้งแต่ต้นวันเลยทีเดียว ดันจนทำให้ แฮชแท็ก สิบหก เอ็ม Dream with Bright ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยทีเดียว แถมเจ้าตัวยังไม่พลาดที่จะมาทวิตข้อความขอบคุณแฟนคลับ ด้วยข้อความที่แปลเป็นไทยว่า คุณคือส่วนสำคัญในชีวิตของผม ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่ง มาสานต่อความฝันของเราด้วยกันเถอะ พร้อมใส่ แฮชแท็ก สิบหก เอ็ม Dream with Bright ทิ้งท้ายด้วย ปังไม่ไหว อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วพ่อเอ๋ย